รับฟังการบรรยายสรุปการดำเนินงานของมณฑลทหารบกที่ สิบหก จากนั้นเดินทางไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเชิงเขาแก่นจันทร์ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นเดินทางไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงมอบเจลแอลกอฮอล์เวชภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับทางโรงพยาบาลจำนวนหนึ่งร้อยลังพร้อมมอบรถเข็นวีลแชร์ให้กับทางโรงพยาบาลไว้ใช้ประโยชน์ในการให้บริการผู้ป่วยกลุ่มเปราะบาง จากนั้นเดินทางไปยังหมู่ที่ห้าตำบลเบิกไพรอำเภอจอมบึงค่ะร่วมกิจกรรมราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ให้ประชาชนผู้ประสบภัยแล้งมีน้ำเพียงพอสำหรับการอุปโภคและบริโภค พร้อมกันนี้นำรถวีลแชร์และถุงยางชีพไปมอบให้กับชาวบ้านที่ยากไร้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ในช่วงบ่ายพลโทสุขสันต์พร้อมด้วยคุณณัชชาหนองบัวล่างประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่หนึ่งเป็นประธานมอบถุงยางชีพเพื่อการศึกษาและมอบจักรยานตามโครงการจักรยานสานฝันปันสุขให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตะโกปิดทองและโรงเรียนบ้านท่ามะขามอำเภอสวนผึ้งเพื่อให้นักเรียนสามารถใช้ประโยชน์และช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งถุงยางชีพเพื่อการศึกษาค่ะหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกได้ร่วมกันบริจาคสิ่งของเพื่อจัดทำขึ้นให้กับน้องๆนักเรียนตลอดจนมอบจักรยานตามโครงการจักรยานสานฝันปันสุขให้กับเด็กนักเรียนของโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและโรงเรียนต่างๆที่มีความขาดแคลนห่างไกลและทุรกันดาร ขบวนการค้ายาเสพติดนะคะลักลอบลำเลียงยาเสพติดล็อตใหญ่โดยบรรจุไว้ในหม้อทอดไฟฟ้าเป้าหมายคือจะส่งไปจำหน่ายที่ต่างประเทศแต่ไม่รอดค่ะถูกเจ้าหน้าที่ตรวจยึดไว้ได้ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสี่จังหวัดสงขลาพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่พร้อมด้วยพลตำรวจโทณัฐสิงห์อุดมผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงผลการจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติเครือข่ายนายซอนหลีโดยจับกุมนายพลวัฒน์เดชกุบและนางสาววรัญญาฤทธิเดชพร้อมของกลางไอซ์ห้าร้อยแปดสิบห้ากิโลกรัมปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกพร้อมกระสุนโทรศัพท์เคลื่อนที่และรถยนต์กระบะอีกหนึ่งคัน โดยจับกุมได้ที่บ้านเลขที่ สี่สามหนึ่งทับเจ็ด หมู่ที่สาม ตำบลท่าชะมวงอำเภอรัตภูมิซึ่งขบวนการค้ายาเสพติดกลุ่มนี้ค่ะใช้วิธีการบรรจุไอซ์ไว้ในหม้อทอดไฟฟ้าเพื่อส่งออกไปต่างประเทศ นายพลวัฒน์รับสารภาพว่าทำมาแล้วสี่ครั้ง แม่ทัพภาคที่สี่เปิดเผยว่าขบวนการค้ายาเสพติดมักปรับเปลี่ยนวิธีการเพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุมซึ่งในปีที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดทรัพย์ในขบวนการค้ายาเสพติดไว้ได้กว่าห้าร้อยล้านบาทถือเป็นผลสำเร็จจากการบูรณาการการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วน ส่วนที่จังหวัดบึงกาฬเจ้าหน้าที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตหนองคายร่วมกับกำลังทหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีและสำนักงานศุลกากรภาคสองแถลงการจับกุมและตรวจยึดยาบ้า หกแสน เม็ด โดยจับกุมได้ที่บริเวณบ้านดงบังตำบลหนองยองอำเภอปากคาดพร้อมรถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่ชชิงสามหกหนึ่งศูนย์หนองคายขณะเข้าจับกุมคนร้ายขับรถหลบหนีแต่เจ้าหน้าที่ขับรถไล่ตามจนสามารถจับกุมนายสุทธิพงษ์พิสัยพันธ์คนขับรถและตรวจค้นรถยนต์พบกระสอบซึ่งภายในบรรจุยาบ้า หกแสน เม็ดซุกซ่อนอยู่ที่นั่งด้านหลัง นายสุทธิพงษ์ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่ามีนายทุนคนหนึ่งค่ะว่าจ้างให้ขนกระสอบนำไปส่งให้กับเอเย่นในเขตปริมณฑลแต่ก็มาถูกจับได้ก่อน ศูนย์ประสานงานสายด่วนนะคะศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงหรือสปม.กองทัพบกค่ะยังคงสนับสนุนสปสช.ในการรับข้อมูลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งนับตั้งแต่เปิดศูนย์ดังกล่าวขึ้นมาได้รับเรื่องเข้าสู่ระบบสปสช.แล้วกว่า เก้าพัน ราย โดยการให้บริการสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ รับแจ้งและประสานการดูแลประชาชนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ณ ศูนย์ประสานงานสายด่วนแต่ละเหล่าทัพมีอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งประชาชนยังคงโทรเข้ามาประสานในทุกๆวันทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด มีประชาชนโทรประสานผ่านศูนย์แห่งนี้เพื่อเข้าสู่ระบบของสปสช.แล้วกว่า เก้าพัน รายมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ในเวลาราชการเพื่อช่วยดำเนินการให้ประชาชนได้เข้าถึงระบบการรักษาพยาบาลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งการลงทะเบียนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ติดตามการให้บริการกรณีไม่มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานติดต่อกลับเกิน หก ชั่วโมงการร้องเรียนร้องทุกข์และรับเรื่องหาเตียง ไปที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ายสุรนารีนำรถครัวสนามประกอบอาหารให้กับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียวที่กักตัวภายในสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งบ้านเมตตาซึ่งมีจำนวนผู้ติดเชื้อกว่า สองร้อย คนจากทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบแปด คน ซึ่งหน่วยได้ประกอบอาหารนับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมไปจนถึงสิ้นเดือนนี้วันละสองมื้อ สำหรับคลัสเตอร์นี้นะคะเกิดจากแม่ครัวค่ะสัมผัสกับผู้ส่งวัตถุดิบจากตลาดสดเพื่อนำมาประกอบอาหารภายในสถานสงเคราะห์ทำให้มีการติดเชื้อกระจายไปอย่างลูกบ้าน พิราบคาบข่าววันนี้นะคะเสนอตอนกองทัพบกตั้งศูนย์สนับสนุนสปสช.ช่วยโควิดผ่านสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าวโดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ
พิราบข้ามข่าววันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับภารกิจของกองทัพบกในการช่วยเหลือประชาชนท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับซึ่งกองทัพบกนะครับก็ได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานสนับสนุนสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติผ่านสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ เพื่อให้ผู้ป่วยติดเชื้อโควิดได้เข้าสู่ระบบการรักษาครับ
ไปชมรายละเอียดกันค่ะ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังคงแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง เป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วนให้ความสำคัญในการป้องกันและเฝ้าระวัง กองทัพบกได้สนับสนุนรัฐบาล โดยร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เปิดบริการสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ รับแจ้งและประสานการดูแลประชาชนในสถานการณ์โควิด โดยให้ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง ให้การสนับสนุนการปฏิบัติงานของสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ ครับ
กองทัพบกให้การสนับสนุนในการจัดตั้งศูนย์ประสานงานสายด่วนศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงกองทัพบกหรือสปมทบณโรงเรียนทหารสื่อสารกรมการทหารสื่อสารเพื่อเป็นศูนย์รับแจ้งข้อมูลจากประชาชนผ่านสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์จำนวนแปดสิบคู่สายค่ะเพื่อให้บริการกับประชาชนที่โทรแจ้งข้อมูลขอความช่วยเหลือให้เข้าถึงระบบการรักษาพยาบาลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งเรื่องการลงทะเบียนผู้ติดเชื้อรายใหม่ติดตามให้การบริการ การร้องเรียน การร้องทุกข์ และรับเรื่องหาเตียงเพื่อรักษาพยาบาลค่ะ
ซึ่งสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ นี้ ทางบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ ได้ร่วมดำเนินการติดตั้งระบบหมายเลขโทรศัพท์ และกรมการทหารสื่อสาร สนับสนุนติดตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์สื่อสาร โดยในแต่ละวัน กองทัพบกจัดกำลังพลเกือบ หนึ่งร้อย นาย ทำหน้าที่ประจำศูนย์ประสานงานสายด่วน ในขั้นตอนของกระบวนการรับข้อมูล ไปจนถึงการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ซึ่งจะเป็นไปตามระบบของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.ครับ
ท่านผู้ชมคะ สายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ ศูนย์ประสานงานสายด่วนศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงกองทัพบกเป็นหนึ่งในกระบวนการสำคัญที่กองทัพบกได้นำศักยภาพของหน่วยทหารและทรัพยากรที่มีอยู่เพื่อช่วยเหลือดูแลประชาชนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า กองทัพบกพร้อมที่จะต่อสู้กับสงครามเชื้อโรคที่เป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่ทุกๆฝ่ายต้องร่วมมือกันและกองทัพบกขออาสาที่จะปกป้องพี่น้องประชาชนตลอดไปค่ะ
น้องอาร์ตคะและนั่นก็คือภารกิจหลักค่ะของกองทัพบกในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์โควิด
ครับ
สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะถ้ามีปัญหาหรือว่าต้องการจะปรึกษากองทัพบกในเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า โทรมาได้เสมอค่ะ หนึ่งสามสามศูนย์ ค่ะ
พิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสครับวันนี้ผมและพี่ยีนก็ต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตรวจเลือกทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทัพบกแจ้งชายไทยนะคะให้ไปเข้ารับการตรวจเลือกตามวันและเวลาในหมายเรียก กองทัพบกจะทำการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า เว้นวันที่ หก และ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน ซึ่งขณะนี้ทางราชการเตรียมความพร้อม ทั้งบุคลากร สถานที่ ระบบการบริหารจัดการที่กระชับรวดเร็ว อำนวยความสะดวกให้ผู้เข้ารับการตรวจเลือกอย่างเต็มที่ ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า รวมทั้งคณะกรรมการตรวจเลือกที่จะดำเนินการพร้อมกันใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เก้าร้อยยี่สิบแปด หน่วยตรวจเลือก ซึ่งผู้ที่จะต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหารในปีนี้ได้แก่ ชายไทยที่เกิดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรืออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ กับผู้ที่เกิดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรืออายุตั้งแต่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า ปี ที่ยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือก หรือการตรวจเลือกยังไม่แล้วเสร็จ ให้เตรียมตัวเข้ารับการตรวจเลือกตามวันและเวลารวมถึงสถานที่ที่กำหนดในหมายเรียกเข้ารับราชการทหาร หรือแบบสดสามสิบห้า พร้อมเตรียมเอกสารไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ ได้แก่ บัตรประจำตัวประชาชน ใบสำคัญทหารกองเกินหรือสดเก้า หมายเรียกหรือสดสามสิบห้า วุฒิการศึกษา ใบรับรองแพทย์ เป็นต้น โดยเฉพาะผู้ที่จะขอใช้สิทธิ์ต่างๆ เช่นลดเวลาประจำการตามวุฒิการศึกษา หรือผู้ที่ขอผ่อนผันต่อ หรือขอสละสิทธิ์ผ่อนผัน รวมทั้งผู้ที่ต้องการสมัครเป็นทหาร ขอให้เตรียมเอกสารให้พร้อม เพื่อรักษาสิทธิ์ของตนเอง สำหรับในปีนี้นะคะ กองทัพบกได้ทำการคัดเลือกทหารกองประจำการไว้แล้วจำนวนหนึ่ง จากโครงการสมัครเป็นทหารกองประจำการ กรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ ที่รับผู้ที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี และ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปี สมัครเป็นทหาร ทำให้ยอดผู้ที่จะต้องเข้ามาเป็นทหารกองประจำการในปีนี้ลดลง กองทัพบกจึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจสมัครเป็นทหาร ต้องแจ้งความประสงค์ต่อคณะกรรมการทันที ในวันที่มารับการตรวจเลือกค่ะ ซึ่งกองทัพจะเปิดโอกาสให้มีการสมัครหรือร้องขอเป็นทหารก่อน จากนั้นหากมีจำนวนผู้สมัครยังไม่ครบตามความต้องการของทางราชการ จึงจะเข้าสู่กระบวนการคัดเลือก เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงกลาโหม ในการพัฒนาการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการ มุ่งสู่ระบบทหารกองประจำการอาสา ทดแทนการเรียกเกณฑ์ให้เป็นรูปธรรม สำหรับรายละเอียดในการตรวจเลือกสามารถสอบถามได้ที่สัสดีเขต อำเภอ สัสดีจังหวัด หรือกองการสัสดี หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง สองสองสาม สามสองห้าเก้า ศูนย์สอง สองสองหนึ่ง แปดแปดหนึ่งสี่ ศูนย์สอง สองสองสาม สามสี่สองหนึ่ง หรือทางเว็บไซต์นะคะ ที ดี ซี ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช และ Facebook ของกองการสัสดีค่ะ มาติดตามภารกิจของทหารในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆกันค่ะ กำลังพลของกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบแปด กองพลทหารม้าที่ หนึ่ง ร่วมกับผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสา ช่วยซ่อมแซมฟื้นฟูบ้านเรือนประชาชน ในตำบลบ้านกลาง ตำบลบ้านไร่ ตำบลช้างตะลูด และตำบลลานบ่า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนที่มาพร้อมกับฝนและลมกระโชกแรง เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา ลมพัดบ้านเรือนประชาชนเสียหายในสองตำบล จึงช่วยรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ชำรุดเสียหาย ขนย้ายวัสดุเศษไม้ เศษซากปรักหักพังออกจากพื้นที่ และจะเร่งช่วยซ่อมแซมให้บ้านกลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเร็วต่อไป พร้อมกันนี้ยังช่วยจัดเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ของกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบแปด ตรวจรักษาโรคทั่วไป แจกจ่ายยาสามัญประจำบ้าน พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการดูแลตัวเองให้กับผู้ประสบภัยในช่วงฤดูฝน เพื่อไม่ให้เจ็บป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจหรือโรคหวัด อีกการช่วยเหลือค่ะเป็นกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบ กรมทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ มอบสินไหมทดแทนสำหรับทหารกองประจำการของกองทัพบก และเงินฝากอทบ พร้อมทั้งมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับนางไฮอยู่ทอง ซึ่งเป็นมารดาของพลทหารสมใจอยู่ทอง ตำแหน่งพลทหารบริการ ผลัดที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สังกัดกองร้อยบังคับการและบริการ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบ กรมทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบเอ็ดซึ่งประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในขณะลาพักกลับบ้าน ณ บ้านนาอิน ตำบลนาอิน อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ทางด้านครอบครัวของทหารกองประจำการที่เสียชีวิต รู้สึกปลาบปลื้มใจที่กองทัพบกช่วยเหลือทั้งในขณะมีชีวิต ซึ่งได้ทำการสร้างบ้านให้เพื่อยกระดับสภาพความเป็นอยู่ของครอบครัว และได้ให้ความช่วยเหลือด้านอื่นๆ ซึ่งเป็นการแสดงถึงความรักความห่วงใยของกองทัพบกที่มีต่อกำลังพลทุกนาย หมดเวลาค่ะสำหรับ วี อาร์ โซลเยอร์ ช่วงต่อไปรับชมข่าวในพระราชสำนักกับททบห้านะคะ สวัสดีค่ะ